โอเคผมก็กราบสวัสดีนะผมวัยรุ่นทุกคนกันด้วยนะผมก็สำหรับวันนี้นะพี่ก็อยู่ในเว็บ Good ไอ ดี Shop นะทุกคนสำหรับน้องคนไหนนะที่อยากได้ ไอ ดี นะผมในงบหลักสิบนะผมวันนี้พี่ก็มาแจกกันด้วยนี่ผมสำหรับ อ่าวันนี้นะผมไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะทุกคนว่ามันสมัครยังไงแล้วก็เล่นยังไงนะผมไปดูกันเลยดีกว่าครับผมถ้าคนนะผมจะเป็น user นะครับผมอันที่สองจะเป็นรหัสผ่านอันที่สามก็จะเป็นยืนยันรหัสผ่านครับผมแล้วก็กดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับผมสำหรับแบบนี้นะนี่นะครับผมเรียบร้อยครับผมก็มาในหน้านี้นะผมเว็บนี้นะผมก็ จะมีประมาณนี้นะสำหรับนะผมไอ เติมเครดิตนะผมร้านโคตรคุ้มนะครับวงล้อสุ่มไอดีตู้สุ่มไอดีนะทุกคนไป ก็เดี๋ยววันนี้พี่จะมาดูร้านโคตรคุ้มนะทุกคนก็มาดูนะว่าจะเอาอะไรดีก็เดี๋ยววันนี้พี่จะพาทุกคนนะผมมาอยู่ในกับ ไอดีนี่เลยครับผมหมัดแล้วทุกคนนะ โอเคทุกคนไปทุกคนไปดูนะเราเราต้องเติมโค้ดก่อนนะผมสำหรับใครที่อยากได้โค้ดนะผมก็ นี่ฮะมาที่เติมโค้ดแล้วก็ใส่เลยครับผม นี่ฮะปึ้ง ได้สิบครับผมโอเค นี่นะครับผมได้มาแล้วครับผมแต่ว่าเราต้องไปเติมเงินก่อนนะผมเพราะว่ามันเก้าสิบเก้าทุกคนนะฮะเราต้องไปเติมเติมเครดิตครับผมสำหรับการเติมเครดิตเว็บนี้นะผมก็เติมแบบสองขวัญครับใครเติมสองขวัญไม่เป็นนะผมก็ให้ ดูคลิปตรงนี้แล้วก็เอาลิงก์มาใส่ตรงนี้นะผมแค่นั้นเองง่ายๆเลยนะครับทุกคน โอเคไปขอตัวไปเติม โอเคครับทุกคนนะผมตอนนี้พี่เติมมาเรียบร้อยแล้วนะทุกคนก็นี่ครับผมได้มาแล้วครับผมหนึ่งร้อยนะครับผมไปครับผมเราไปจัดกันเลยครับผมสำหรับนั้นวันนี้นะผมพี่จะมาเป็นหลักแรงนะทุกคนก็กดซื้อเลยครับผมจัดไปฮะนี่ ที่การสำเร็จนะครับผมเรียบร้อยครับผมก็ได้ดีมาแล้วครับทุกคนทุกคน ก็ copy เอาไปใส่นะครับผมเฟซนะทุกคน อ่าสำหรับอ่ะ ไอ ดี นี้เชื่อมเฟซนะทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผม ไปไปดูกันเลยครับ โอเคผมก็ตอนนี้นะผมก็อยู่ใน ไอ ดี เรียบร้อยแล้วทุกคนนี่ครับผมก็เป็น ไอ ดี นี้ไว้ทุกคนนี่ครับผมเป็น ไอ ดี ก้านทองนะผมแล้วก็ มีหัวขาวนะครับผมแล้วก็นี่ครับผมจะเป็นกางเกงช้างนะทุกคนนะนี่อย่างตึงนะทุกคนนะครับแล้วก็มีหมัดด้วยนะทุกคนหมัดครับผม เออเดี๋ยวพี่ไม่ได้ใส่มามันมีท่าหมัดนะทุกคนเออพี่ไม่ได้ใส่หมัดมาทุกคนโทษทีนะทุกคน โอเคผมก็ประมาณนี้ผมก็สำหรับใครที่อยากได้ดีแบบนี้นะผมเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ใต้คลิปนะครับทุกคนนะเดี๋ยวเรามาจัดกันเลยนะทุกคนอืมนะฮะ โอเคผมประมาณนี้นะผมก็ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะทุกคนอืม เดี๋ยวผมก็มาดีครับผม ไปจะตามไปที่ไหนวะ เออ นี่เราก็มารีวงรีวิวนะทุกคนนี่ฮะ เดี๋ยวนั่งตึงอะทุกคนเดี๋ยวผมก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าผมก็เดี๋ยวนี้พี่ขอตัวไปเล่นก่อนแล้วกันนะทุกคน นี่ฮะโอเคครับผม แสดงว่ามีสองหมัดนะทุกคนอืมให้ฝากลาวาด้วยกล้ามทองด้วยโอ้ตึงเจอกันคลิปหน้า